ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีซับเหยี่ยวมิงกระบา นี่ห่าว บองชู สลางเฮโย นะคะ มัชชิมัชฉี สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทั่วจักรวาลของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ นางฟ้าจะทำ topic ฟินฟินละมุนต่อใจ ขณะนี้ก็เวลา สามนาฬิกาตีสามเข้าเช้าวันศุกร์นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะ นางฟ้าจะทำ Timeless ใครที่เข้ามาฟังก็นับไปเลย ถ้ามีประเด็นกับใครเรื่องยุ่งเหยิง วุ่นวายในหัวใจ ในอารมณ์ก็ฟังได้หมดค่ะ แต่หากแม้ว่าใครชิลๆสบายๆ ไม่ no สน no care ไม่อยากรับรู้เรื่องของใคร ก็ไปฟังเรื่อง อ่า คลิปอื่นนะคะ อันนี้สำหรับกรณีที่ move on move on ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องมีงอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ยังไม่ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี ชื่อ topic คือ เขา move on จากคุณได้หรือยัง เขาคนนั้น move on จากคุณได้หรือยัง เขาคือใครหนึ่งเดียวในหัวใจเลยที่มีประเด็นกับคุณ หนึ่งเดียวในหัวใจที่คุณหลับตาปิดตาชักปัก ไม่รับสาย ไม่คุย บล็อก ไม่รับรู้ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่อยากเห็นเธอ ฉันไม่อยากรับรู้ไม่ว่าเธอจะสุขหรือทุกข์ ฉันไม่ต้องการ มาค่ะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะ เขา move on จากคุณได้หรือยัง พลังงานไพ่ทีละใบนะคะ แชร์ด้าด้า โอ้ คนที่คุณมีประเด็นอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ ผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟร้อนแรงร้อนรุ่มราศีธนู พลังงานของเขาตอนนี้ชีวิตก็ดีอะนะ เงินก็ดีงานก็ปัง แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นหลังจากเลิกลากับคุณน่ะ เหมือนว่าถ้าหากว่าเขาไม่โกหกหรือว่าหลอกลวงประชาชน หลอกลวงในที่สาธารณะ ก็เหมือนว่าเขากำลังจะพยายาม พยายามแปลว่ายังไม่สำเร็จนะคะ เขายัง move on จากคุณไม่สำเร็จ ภาพผู้หญิงถือไม้คนนี้นะคะ มีดอกไม้ซ่อนอยู่ตรงนี้ เขาถือไม้แล้วก็อีกมือนึงเขาถือดอกทานตะวัน ใครบางคนนั้นยังคงหวงแหนความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ ใครบางคนนั้นยังคงรู้สึกว่า ยังปล่อยไม่ได้อะ หากแม้ว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตัวตนของคุณกับเขาอาจจะเกิดราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู มีทานตะวันอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์นะคะได้ เขากับคุณ บอกเลยค่ะ คุณ move on ถ้าคุณ move on จากเขาได้ตัดใจจากเขาได้คนคนนี้ยังถือคุณไว้ยังถือความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้ ยัง move on จากคุณไม่ได้ คุณอาจจะเคยทำเรื่องดีๆ สิ่งดีๆให้เขามากมาย เขาเลยรู้สึกว่าลองก่อน เก็บไว้ เก็บเอาไว้ก่อน ความรู้สึกที่อยากจะไปง้อ ไม่รู้ว่าคุณจะเกลียดเขาโกรธเขาด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้ใครบางคนนะคะ บอกกับตัวเองว่ารออีกนิดนึง ให้คุณใจร่มๆ ให้คุณแบบว่าเย็นลงเย็นลงก่อนนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดใจ move on จากคุณได้มีแมวเหมียวนั่งอยู่ตรงนี้ เขากับคุณนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นทาสรักทาสเสน่หาทาสพิศวาสของคุณมาก่อน นิสัยคุณอาจจะอาจจะแบบเหมือนแมวงอแงเอาแต่ใจขี้อ้อน หลายสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา มันทำให้เขายังคงจดจำยังคงตราตรึงหรือเลิกลากันไปคุณทิ้งแมวไว้ให้เขาเลี้ยงต่อหนึ่งตัว เหมียวตัวนั้นยังคงร้องงาวงาวยังคงร้องงากงากคิดถึงคุณอยู่ เวลาที่เขานั่งมองแมวคุยกับแมว เขาอาจจะเห็นภาพน่ารัก คุณอาจจะหน้าเหมือนแมว แววตาบ้องแบ๊ว เขาอาจจะเห็นความน่ารักในตัวคุณ แล้วก็รู้สึกว่า อืม ลืมคุณไม่ได้กลิ่นเสียงรสรูปยังคงร่องรอยอยู่ในบ้านของเขา ห้องของเขา หรือว่าความทรงจำของเขานะคะ พลังงานใบแรก ไฟเมษสิงห์ธนู move on จากคุณไม่ได้ค่ะ คนคนนี้ยังคงถือความรู้สึกไว้ ถือหัวใจที่มีต่อคุณเก็บไว้อยู่นะคะ ไปต่อนะคะ อ่านกันทีละใบเลย พลังงานพี่ไพ่ทาโร่ เขาคนนั้นผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในหัวใจคุณที่คุณหันหลังให้เขา ชักปลั๊ก ไม่คุย ไม่พูด บล็อก ไม่ต้องพูด ไม่มีอะไรจะพูดกับเขาแล้ว เขา move on จากคุณได้หรือยัง ชาดาดา Hermit ฤาษีจอมส่องดูสิ ถือตะเกียงแบบนี้ส่องจังเลย ส่องเป็นกบเลยอ่ะ จะเลิก จะ move on จากคุณได้ยังไง เขายังคงแอบมอง แอบส่อง ยังคงคิดถึง ยังคงกัดลิ้นกลืนน้ำลายตัวเอง เที่ยวบอกใครต่อใครว่าแบบ โอ้ ไม่มีทางหรอกที่จะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนะโอ้แต่ใจเขาหัวใจของเขาเต้นเร่าๆเต้นกระเสากระเสือกกระสน อยากไปหาเหลือเกินคิดถึงเหลือเกินไม่ไหวแล้วทรมานจังเลย โอ้แม่สาวน้อยของพี่ป่านชะนี้เธอจะเป็นของใครไปแล้ว ป่านชะนี้เธอจะให้ความรู้สึกที่ดีๆกับใครไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้ <coughs> อืมใคร ใครคิดถึงนางฟ้าตอนตีสามเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้นะจามหนึ่งครั้งอ่ะ อืม ฤาษีจอมสองคนนี้ก็อาจจะเกิดธาตุดินราศีกัน ไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ โทรศัพท์เขาเมื่อเลื่อนดูยังมีรูปคุณอยู่เลย บางทีหน้าจอยังเป็นรูปคุณกับเขาอยู่เลย ยังไม่ลบเลย ยังไม่เปลี่ยนเลย เขาจะ move on จากคุณได้ยังไงอะคะ ภาพความทรงจำดีๆ ก็อย่างที่บอกว่าคุณเนี่ย อาจจะแบบไปทิ้งแมวไว้ที่บ้านเขาหนึ่งตัว แล้วทำให้เขารู้สึกว่า โอ้ คิดถึงคุณตลอด น้องเหมียวก็ร้องหงากงาก ร้องเหงาเหงาหาคุณตลอดเวลานะคะ คุณอาจจะเคยแบบว่าเป็นคนป้อนอาหารแมวขนมแมวเลียอะไรอย่างเงี้ย หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมันวนเวียนอยู่ในหัวใจฤาษีจอมส่องคนนี้ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายสวหรือเปล่า อายุมากกว่าคุณหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้แต่ว่าตอนนี้ปล่อยตัวโทรมผายผอม มีหนวดมีเครา โอ้ ไม่ยอมแบบว่าทำตัว บางคนก็ปล่อยตัวซกมกไปเลย เพราะว่าเครียดคิดถึงเสน่หาอยากเจออยากขอโอกาสอยากขอโทษ และไม่สามารถจะ move on จากคุณได้นะคะ เจอกันอีกทีคุณอาจจะตกใจ อุ๊ย เขาผอมลงเยอะเลย เขาโทรมอะ เหมือนคนโดนของเลย หน้าเป็นหมีแพนด้าเลย วันๆเนี่ยอยู่ว่างๆก็นั่งส่องแต่คุณเนี่ย แล้วก็แบบฮึมฮึมฮึมสบถถ้อยคำในหัวใจว่าแบบ ป่านนี้เธอจะเป็นของใคร เธอจะไปคุยกับใคร เธอจะไปดิ้งไปแดนไปเดทกับใคร น่าโมโหชะมัดเลย อะไรแบบนั้นเลยอ่ะ คนคนนี้นะคะ ราศีกันน่ากลัวเด้อ น่ากลัวเด้อ เขา move on จากคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาส่องคุณอยู่เลย เขาส่องคุณทุกวันนะคะ นะคะ ขอดื่มน้ำสักครู่นะคะ <coughs> ไปต่อค่ะ คนคนนั้นคนที่เป็นประเด็นคนที่แบบว่าคุณคิดว่าคุณกับเขาจบกันแล้วเนี่ย แฟนเก่าก็ได้ คนเก่าคนคุยเก่า หรือว่าคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปก็ได้ <coughs> เขา move on จากคุณได้หรือยังคะ โอ้ สเต็ง ผู้หญิงผู้ชาย ราศีสิงห์ ความผูกพัน ความโดนตัว ความหยุมหัว ความสกินชิพ กอดกันฟัดเหวี่ยง เล่นกัน ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้น ผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์เลขแปด Infinity อาจจะเกิดเดือนแปด วันที่แปด มีเลขแปดในความสัมพันธ์กับคุณเลิกลากับคุณมา แปด วัน แปด เดือน แปด สัปดาห์ พลังงานคือ move on จากเธอไม่ได้หรอก ใครอะที่จะมือนุ่มเท่าเธออะ ใครที่จะตัวหอมเข้าถึงเขาเท่าเธอ ใครที่จะสนใจเสื้อผ้าหน้าผม ตัดผมให้ แบบเกาหลังให้ ทำอาหารให้ ตัดเล็บให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยทำไว้อะ มันตราตรึงมันยังคงละมุนน่ะ มันละมุนเหลือเกินน่ะ ไม่มีใครทำอะไรแบบนี้ให้เราหรอกนะ บางครั้งเขาก็นั่งถามตัวเองว่าทำไมนะ มีคนเช่นนี้ มีผู้หญิงผู้ชายอย่างคุณที่แสนเลอค่าน่ารักขนาดนี้ยังปล่อยคุณไปได้ ชีวิตเขาอะแค่ประคองความสัมพันธ์ให้มันดียังทำไม่ได้เลย แล้วชาตินี้จะไปทำอะไรต่อล่ะ โอ้ พลังงานคือเขา move on จากคุณไม่ได้ เขาได้แต่โทษตัวเองว่าเขาผิดเอง เขาผิดไปแล้วอะแต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะ ที่จะทำให้มันจบลงแบบนี้ แต่สุดท้ายคุณก็จบจริง คุณก็เลิกจริง คุณก็ปล่อยจริง บล็อกจริง คุณทำเหมือนเขาเป็นสิงโตไร้หัวใจ เป็นเสือไร้หัวใจ เป็นอะไรที่ตายด้าน ส่งเขากลับเข้ากรงกับสวนสัตว์ เขาไม่กลับหรอก เขาคิดถึงคุณนะคะ เขา move on จากคุณไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความสนุกสนาน ความที่แบบเข้ากันได้ เป็นกิ่งทองใบหยกห่อหมกใบตังใบตำแย คุณกับเขาอาจจะเคยวาดแผนอนาคตไว้ด้วยกัน อาจจะเคยมองว่าแบบทุกสิ่งอย่างมันดีไปหมด มันงดงาม ผู้คนอิจฉาหมั่นไส้ มาวันนี้คุณกับเขาต้องโดนพรากจากกันด้วยหัวใจที่มันแตกสลาย เขาเลยอยากบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่มันต้องจบแบบนี้ จบแบบนี้แล้วคุณไปได้ดิบได้ดี มีคนเข้ามามากมายแต่เขาอะยังสับสนยังว้าวุ่นหัวใจ โอ้ ดาริงกลับมาได้ไหมนะคะ นี่คือพลังงานคือราศีสิงห์อะผู้ชายเจ้าป่าสิงโต แม่เสือสิงห์สมิงสาว move on จากคุณไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะดูสวยดูเลอค่าในสายตาผู้คนยังไง แต่เขามองว่าคุณน่ะคือคนที่แบบใกล้เข้าใกล้เขามากที่สุด ถึงเนื้อถึงตัวเขามากที่สุดจริงๆ แล้วคนคนนี้คนราศีสิงห์เป็นคนที่มีอีโก้นะ มีอีโก้ทิฐิอัตตาตัวตนเป็นคนที่หยิ่งพยองพองขน แต่คุณเนี่ยคือคนเดียวที่เขาให้เสน่หาใกล้ชิด แนบกายเขาได้มากกว่าใครถึงเขาได้แบบว่าอืมลึกสุดใจนะคะ นี่คือคนคนนี้ move on จากคุณไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะพยายาม พยายามที่จะแบบคุยกับคนอื่น พยายามที่จะโอ้เข้าไปเสนอตัวในแอปหาคู่นู่นนี่นั่น แต่คนที่เขาไปเจอมาก็กะปิน้ำปลาประจ่อมปลาร้าค่ะ ไม่ได้ดูเลอค่าแบบว่าอืมน่ากินเหมือนไข่ตุ๋นไข่ทอดไข่เจียวเหมือนคุณเลยนะคะ เขาอยากบอกว่าไม่มีอะไรมาแทนฝีมือเสน่ห์ปลายจวักคุณได้เลย คุณน่ะเหมือนเปรียบเสมือนไข่เจียวกรอบๆนุ่มๆ กรอบนอกนุ่มในที่เขาทานทุกวันเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ <laughs> นี่คือพลังงานของเขา move on จากคุณได้หรือยังไม่ได้ค่ะ ขอสับไพ่สักครู่นะคะไปต่อนะคะ คนคนนั้นคนที่อยู่ในใจ คนที่เลิกลาตัดจบเลิกคบกับคุณไป ณ จุดจุดนี้เวลานี้เขา move on จากคุณได้หรือยัง เรามาดูซิ โอ้ พลังงานของราศีกันมาสองใบเลย ป๋าสปอร์ตใจดีหุ่นหมีก็อาจจะเป็นคนที่อวบอ้วนน่ากอด แต่ตอนนี้ดูสิกลับมาผอมโซ ผอมโซกลายเป็นแบบว่าฤาษีจอมส่อง วันนั้นที่อยู่กับคุณมีคุณร่วมเรียงเคียงหมอน ร่วมเรียงเคียงถนนเป็นคู่บุญคู่บารมีทำให้เขาอิ่มอร่อยสนุกสนานก็อย่างที่บอกอะรสเสน่ห์ปลายจวักของคุณอะมันทำให้เขาลืมไม่ลง ตอนที่เขากับคุณเขาโอ้ อบอ้วนน่ารักจุ้มปุ๊กน่ากอดน่าฟัด วันนี้วันที่ไม่มีคุณแล้วดูสิปล่อยตัวปล่อยตัวเหี่ยวโทรมหน้าดำคล้ำเครียดเหมือนคนโดนของเลย เขา move on จากคุณไม่ได้ค่ะ คนคนนี้ยังเฝ้ารอและคิดว่า หากแม้ว่าคุณไม่เอาเขาจริงๆอ่ะขอเธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลช่วยส่งคนที่เหมือนคุณแด้ๆเป็นคนนิ่งคุณไหมเขาได้ไหม คุณผู้ฟังก็หันไปแบบส่งสายตาพิฆาตแล้วบอกว่าไม่ได้ไม่มีหรอกอย่าฉันนั้นเป็นเป็น limited edition ตอนที่ฉันให้ใจให้กายหล่อนหล่อนไม่รักษาไว้เองนี่ช่วยไม่ได้ <laughs> คุณผู้คุณผู้ฟังก็ประมาณนั้นเลยอะเบะปากมองบนแล้วก็แบบฮู้ฮู้ฮู้อะไรเงี้ยเอามือป้องปาก เขาไม่สามารถ move on จากคุณผู้ฟังได้เลยนะคะ จากหุ่นหมีอวบอ้วนในตอนนั้นเป็นผอมโซผายผอมแล้วก็เมาไม้บางทีก็แบบข้าวปลาไม่ยอมกินอดข้าวประท้วงนะคะทำตัวให้แบบว่าโอ้ หัวจะปวดสำหรับคนรอบข้างเขานะจุดๆนี้นะคะ คุณผู้ฟังบอกนางฟ้า topic มันเศร้าอะเธอทำให้เราขำกากซะงั้นน่ะ <laughs> ประมาณนั้นล่ะค่ะ ประมาณพลังงานไพ่โอ้เขา move on จากคุณได้หรือยัง คุณเนี่ย อาจจะบอกเขาในวันที่เราต้องจบกันว่าเธอ เราไปต่อกันไม่ได้แล้วนะ ราศีสิงห์มาซ้ำแปด สอง สิบหก คนคนนี้อาจจะเกิดวันที่แปดที่สิบหก คุณผู้ฟังอาจจะบอกเขาว่าเธอ พอเถอะอย่าฝืนอย่ายื้ออย่ารั้งต่อไปเลย เราไปต่อกันไม่ได้ วันนั้นหัวใจเขาแตกสลาย เขาคิดว่าเขาอะโอเค ในเมื่อเธออยากจบก็จบ เขาคิดว่าเขารับมือได้ เขาคิดว่าเขาเอาอยู่ แต่พอคุณไปจริงๆแล้ว คุณเงียบจริงๆ คุณ move on ได้ คุณไปแบบว่าเฉิดฉายลันลาปาจิงโกะกับเพื่อนฝูงคนรอบข้างอยู่ได้ด้วยตัวเองสนุกสนานรักอิสระโอ้เฉิดฉายในโลกออนไลน์แล้วก็โลกแห่งความจริง แต่เขาสิ พอหันหลังจากคุณไปเท่านั้นแหละเดินหน้าสู่ประตูนรกไม่สนุกเลยอะ ทำไมในวันที่ไม่มีคุณเดินทางร่วมเรียงเคียงถนนด้วยมันช่างอ้างว้าง โดดเดี่ยวไม่มีความสุขใดๆเลยในชีวิตอะโอ้ทำไมมันถึงเศร้าสร้อยเหงาหงอยขนาดนี้ ไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนก็นั่งเหล่สาวเขาก็ไม่รู้จะเหล่ทำไมอะนั่งมองยุงไข่ใส่แก้วอะไรเงี้ย <laughs> ดื่มก็แบบดื่มอย่างเดียวโฮกโฮกโฮกเลยดื่มไข่ยุงไปด้วย พลังงานคือแบบว่าคนคนนี้นอกจาก move on จากคุณไม่ได้ยังและยังแบบว่าไปแบบว่าเอาเรื่องวุ่นวายขายปลาช่อนบอกเล่าเก้าสิบให้คนรอบข้างฟังว่าแบบยังหาคนที่ดีเหมือนคุณไม่ได้เลย ยังไม่ถูกสเปคโดนใจใครเหมือนคุณเลย ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้เลย เพื่อนๆเขาก็ลุมสวบลุมหยุมเขาก็บอกว่าก็แกไม่รักษาเองอะคนดีๆที่มีอยู่ในชีวิตอะปล่อยทิ้งไปได้ยังไงโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนคนนี้ตอนนี้คิดได้ คิดในวันที่สายไป คิดในวันที่คุณไม่เอา ไม่อยากไปต่อ แล้วก็พอแค่นี้จบ stop shut up ไปเลยนางฟ้า บอกเขาไม่ต้องมานะ <laughs> พลังงานแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ฟัง พลังงานของเขาคือแบบเพื่อนๆช่วยเราหน่อยดี ช่วยไปงอให้หน่อยดี อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ไม่ไหว อยู่บ่ได้ ไออยู่บ่ได้เด้อ คุณผู้ฟังก็แบบเดี๋ยวใครมานะจะโดนเรียงคิวมาให้หยุมหัวเลย ประมาณว่าไม่ไป ไม่คบ ไม่เอาแล้ว พอแล้วเข็ดหลาบ หลาบเด้อ หลาบเด้อ นะคะ เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วไม่ทนคือ เอฟ ซี ของนางฟ้าค่ะ ไม่มีผลกับชีวิตค่ะ อืม นางฟ้าขยี้เกินไปหรือเปล่า นี่คือพลังงานของเขา move on จากคุณได้หรือยัง ยังไม่ได้ค่ะ topic นี้ฮามากนะคะ ไปต่อค่ะ ขอพลังงานพี่ไพ่ทาโร่นะคะ คุณผู้ฟังบอกช่วงตีสองตีสามเนี่ยเธอจะดีดอารมณ์ดีหัวเราะคิกคักนะนางฟ้า Hi สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่ยังไม่นอนนะคะ บางคนอาจจะแบบว่ากวาดกวาดหิมะ เก็บลูกบลูเบอร์รี่ แล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียนดูสิ พลังงานของเขา move on จากคุณได้หรือยัง อาจจะเป็นคนทางไกล เป็นคนใจดีจิตใจดี เป็นชาวต่างชาติ เป็นนักเดินทาง เป็นคนที่มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี มาวันนี้ต่อให้ดีแค่ไหน ถ้าคุณบอกว่าไม่ก็คือต้องไม่ เขาอาจจะมองว่าตอนนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป๊ะปัง คุณจะโกอินเตอร์หรอ คุณจะไปไหนหรอ จะไปทำงานต่างประเทศหรอ คุณจะไปเป็นดาว ติ๊กต็อก หรือเปล่า ตอนนี้นอกจากเขา move on จากคุณไม่ได้ การที่เขาส่องคุณนั้น เขามองว่าคุณช่างเลอค่าจริงๆเลย ถ้าใครได้คุณไปอ่ะ เขาส่องเขามองคุณแล้วเขางง เขาฉงนสนเท่ เขาอิจฉาในสิ่งที่คุณเป็น เขาคาดไม่ถึงเลยว่าเลิกกับพี่หนูจะได้ดีขนาดนี้ เลิกกับพี่หนูจะมีชีวิตที่ดี มีแบบสวยขึ้นหล่อขึ้น Amazing ขึ้น เขา move on จากคุณไม่ได้ แล้วเขายังส่องคุณหนักมาก แล้วงงว่าทำไมชีวิตคุณถึงดีขึ้นดีขึ้น แต่เขาว่าแย่ลงแย่ลง ใจเขาพังกายเขาพัง แต่คุณนะดูสิ เหมือนเขาเป็นเหมือนเหมือนทางผ่านความรู้สึกคุณเหรอ เขาเป็นใครอ่ะ เขาไม่ใช่คนที่คุณเคยรักเหรอ ทำไมคุณถึงไม่ง้อไม่แคร์เขาเลยนะคะ ปลดบล็อกมาดูเขาหน่อยสิสภาพเขาตอนเนี้ย โอ้โห เขาถ่ายหน้าดูให้ใกล้หมองคล้ำเหมือนคนโดนของเหมือนโดนคุณไสยเลย ตาเบ้าเป็นวงกลมเหมือนมียางบิสโตนมาเกาะที่ลูกตา <laughs> ตาเหมือนหมีแพนด้าหลินปิงเลยนะคะ ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเธอใจดีกับเราหน่อย หันมามองเราหน่อย เราป่วยนะเนี่ย เราไม่สบายนะ เราผอมโซ เรากินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ดูเธอสิ เฉิดฉาย เซ็กซี่เร้าใจ ยั่วยวนสายตาผู้คนมากมาย โอ้ เธอจะเด่นดังเป๊ะปังไปไหนนะ เธอ หันมาหาเราหน่อยนะ บ้านเราอยู่ที่เดิมนะ เราไม่ได้ย้ายไปไหนเลย ยังอยู่ห้อง เน่าๆเหมือนเดิม ห้องเรายังรกเหมือนเดิม เมื่อก่อนที่เธอเคยมาเก็บเสื้อผ้าหน้าผมให้เรา เก็บขยะให้เราทุกสิ่งอย่าง ตอนนี้มันรกหนักกว่าเดิมเลย เพราะไม่มีเธอคอยดูแลเป็นแม่ศรีเรือนให้เราอีกแล้วนะคะ คนคนนี้คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้เขา เรื่องราวดีๆที่คุณยังคงทำให้เขานั้นมันวนเวียน เพราะว่าการที่เขาไปเปิดใจให้ใครไปดีลกับใครมันไม่ได้ดั่งใจไม่โดนใจเขาเลย เขาเลยรู้สึกว่า วันนี้ขอสารภาพกับ เอฟ ซี นางฟ้าว่า move on จากคุณไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังคงส่องเสมอ คิดถึงเสมอนะคะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรานั้นมันเจ็บปวดจังเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลทำไมต้องกระชากพรากเราจากกันแบบนี้ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย คุณมีงาน มีหน้าที่ มีเงิน มี เอฟ ซี รายล้อม มีทุกสิ่งอย่าง บางทีคุณอาจจะมีชื่อเสียงด้วยไปสวย คุณอาจจะไปทำศัลยกรรมไปอัพอึม อัพนั่ง อัพหน้า อัพนม แล้วแบบเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงโง่เฮงไปในทางที่ดี พอมาเจอคุณอีกทีก็โอ้โหสะบัดฮึม ทำไมถึงได้อึมขนาดนี้นะคะ นี่คือเขา move on จากคุณไม่ได้ เขาส่องคุณทุกอนู ส่องทุกโพสต์ ส่องทุกสตอรี่ แล้วเขาก็มานั่งงงชงนว่าทำไมเธอถึงได้สวยขึ้นขนาดนี้นะคะ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบนะคะ เขาคนนั้นเนี่ย move on จากคุณได้หรือยังนะคะ เธอไม่ได้ผิด ผิดแค่ที่ฉัน เขาออกมามีมีไพ่คิงถือไม้กับราชินีถือไม้ยังไงยังไง เขาคิดเสมอว่า เขานั้นจะ move on จากคุณได้อย่างไรล่ะ เรามันคู่กันนะ เรามันเป็นโซเมทกันนะ ต่อให้คุณจะมีใคร โอ้ ต่อให้คุณจะหายไปเงียบ หรือว่าแบบคิดว่าเขาแบบไม่สามารถจะกลับมาเจอคุณแล้ว แต่คนคนนี้ยังหวังดี แล้วก็ยังรอคุณ และที่สำคัญเขายังคงคิดว่าคุณคือแฟนเก่า คนเก่า คนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาที่ผ่านมา คุณยังคงไปจดจำฝังอยู่ในซีรีบัมในมันสมองซีกซ้ายซีกขวาตรงกลางหัวใจของเขาว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเสียคนที่ดีที่สุดไป เขาไม่รักษาไว้ เขาไม่ถนอมน้ำใจ เขาใจร้าย และมันทำให้คุณต้องแบบไล่เขาเข้ากลับสู่ธรรมชาติ กลับสู่กรงที่เขาเคยกระโดดโลดเต้นออกมา ตอนนี้เขาเจ็บปวด เขาได้รับเวรกรรมแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ความเหงาเปล่าเปลี่ยวเศร้าเสียใจ เขารับมันไว้หมดเลย เขายอมสารภาพว่า หากแม้นว่าคุณยกโทษให้อโหสิกรรมให้เขาหรือว่าไม่โกรธปลดบล็อกเขานะคะ เขาจะดีใจมากๆ ไม่ต้องอ้าแขนรับ ไม่ต้องเปิดประตูบ้านให้เขาก็ได้ ถ้าเขาไปหาหรือว่าไปเจอคุณ แค่คุณแบบว่าพยักหน้ายิ้มให้เขา แล้วก็บอกว่า ขอบคุณนะ ขอให้เจอสิ่งที่ดีนะ สิ่งดีๆจากปากคุณนะมันอาจจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นก็ได้ ตอนนี้ชีวิตเขาแย่เมามายเสียใจและ move on จากคุณไม่ได้ เพราะว่า เขาหาคนที่มาเทียบคุณไม่ติดเลยค่ะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาคงไม่เจอคู่แท้อีกแล้วล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลคงสาปให้เขาต้องเหลาแย่เฉาโชโสดเน่าอยู่บ้านแบบนี้กับน้องเหมียวที่คุณทิ้งไว้กับเขานะคะ <laughs> พลังงานคือคนคนนี้ move on จากคุณไม่ได้ตามนั้นเลยค่ะ สภาพเขาตอนนี้ก็ดูไม่จืดเลยค่ะ ซึ่งต่างจากคุณแบบเวอร์วังอลังการ คนละฟ้ากับเหวเลยนะคะ นี่คือพลังงานกรุบกริบค่ำคืนนี้น่ารักน่ารัก คุณกับเขาอาจจะมีชาวธาตุดินธาตุไฟนะคะ ราศีสิงห์ราศีกัน สิงห์กันนะคะ ออกมา คุณกับเขาอาจจะมีเลขห้าเลขแปดเลขสิบแปดนะคะ เลขสิบเก้านะคะ แล้วก็มี เก้า สอง สิบแปด เออสิบแปด สิบเก้า ห้า สิบหกนะคะ แล้วก็มีพลังงานของใครบางคนอาจจะเกิดวันอังคาร วันศุกร์ วันพุธ วันเสาร์ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีขาน ปีเสือ ปีจอนะคะ ปีตัวเล็กๆ ปีวอกนะคะ แล้วก็ปีกระต่าย ปีชวดได้ ในวันเดือนปีเกิดชื่อปีงูด้วยตัวเล็กๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะหาใครมายืนหนึ่งในหัวใจเขา แล้วก็เข้าถึงเขาได้มากเท่ากับคุณแล้วนะคะ โอเค Happy Good night บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะคะ